สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งรถตุ๊กๆกำลังจะไปที่วัดแขกกันมี
เดินด้วย ได
ใช
พี่
้
่
แอนน้องมี่
วัดแขกสีลม
ป้ายโอ
แม่
โอ้ยหัวเธอ
ทำวิดีโอ
ตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่บนรถตุ๊กๆมี่โผล่หน้ามา
รู้สึกดีมากเลยเหมือนเรามาเที่ยว
ใช่
โอ้ยมือสั่นเว้ย
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไป ไหนดี
สะพานพุทธ
วันนี้จะไปสะพานพุทธกัน แต่วันนี้เรา
แต่ก่อนที่จะไปสะพานพุทธเราจะไปไหนดี
ไปวัดแขก
ไปวัดแขก
พอไปวัดแขกแล้วเราจะไปไหนต่อ
เยาวราช
ไปหาอะไรกินที่เยาวราชนะคะ
ใช่แล้วเยาวราช
วางไว้นะคะว่าพี่แอนจะไปต่อที่เยาวราชแล้วเรามาดูกันว่าพี่แอนจะไปต่อไหม
เพราะวันนี้เรามีเจ้ามือมาใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ดูหน้าพี่แอนนิดนึงดูหน้าพี่แอนนิดนึง
แล้ววันนี้ ดูแลพี่แอนนิดนึงแบบ
ไม่ใช่
เต็มใจ
มีเจ้า
แล้ว
มาก
มืออ่ะเต็มใจมากใช่ไหม
ใช่
น้องเขาฝันเมื่อคืนเขาฝันเมื่อคืนเขาฝัน
มี่ใช่ไหมมี่ ใช่ไหมมี่
ตื่น
ใช่ไหม
ถามมี่
ตื่น
พี่ใช่
พี่แอนบอก
ตื่น
ไหม
แล้วเห็นไหมมี่เป็นพยานมี่เป็นพยาน
ตื่นตื่น ตื่นกันได้แล้ว
มี่เป็นพยาน
วันนี้เราจะไปไหว้พระกัน
อ๋อรู้แล้วใครจะเป็นเจ้ามือฝ้ายเป็นเจ้ามือเพราะว่าวันเกิดฝ้าย
อุ้ยไม่ได้เอากระเป๋าตังมา
ใช่พรุ่งนี้วันเกิดฝ้ายแต่วันนี้เรามันจะมาไหว้พระกันก่อน
วันเกิดหนูพี่แอนต้องเลี้ยงไง
วันนี้วันที่1
พรุ่งนี้วันที่2วันที่2วันที่2 2 พฤษภา อะไรของมึง
จะกดกล้องหลัง
ไม่ได้
เราเหรอก็ดีแล้วนะฮะ
ต้องหมุนต้องหมุนเอา
เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ บรรยากาศการนั่งตุกๆของเรา
ข้างหลังเราก็จะมีตุ๊กๆตามมาด้วย
เฮ้ยทำไมไม่อัดลุงด้วย
ปล่อยให้ลุงเขาขับรถไปเถอะ หัวเถิกอ่ะ
เดี๋ยว เราถึงวัดแขกทีเราจะรายงานผลอีกทีบ๊ายบาย
เนี่ย บังคับให้พี่ซื้อกางเกง